อ๋อหมักลำไย
เอาลำไยค่ะถูกๆบ่เหลือหลายได้เป็น2-3
อยู่เฮือนก็มีต้นหนึ่ง
ตัน
อยู่ซะโนมาโนโลละ15 บาทก็บ่มีผู้ซื้อกัน
แต่ว่าก็จะเอาไปคืนเอาเองคันราคาถูกเลยคืนเอาเองนะ
เออ พันหยังพันอีดออยู่บ่
ถ้านี่ดอพี่
โอ้มันดกหลายจนอันนี้เนาะหน่วยบ่ค่อยใหญ่คือกูปีเนาะ
ค่ะแต่ว่าต้องไปเลือกเอามันเป็นบางต้นเด้พี่
โอ้
โลละ20หนูขายนะแต่ว่าหนูส่งอันนี้ก็จะไปขายนั่น
บ่ อืม แม่นอยู่ดอกเนื้อหลายๆเนื้อหลายแซ่บอยู่
สวัสดีค่ะ ก็เลี้ยงโตเจะของเจ้าหัวบ่มีเฮ็ดไหนสนุกกระจ้างเขาขับ
โอ้
บ่เอายี่แม่ไม่ได้ขี้เหล้า
นั่น หาคนกินเหล้าโอ้ยมันจะมันแนวบ่เด้อ
โลละ20
โลละ20เดี๋ยวออกมาก่อนครับ
ค่ะ
โอ้ยแซ่บๆเนื้อหวานดีอยู่
เอาบุละ20ละ20
โอ้ กบ อ๋อมันเข้ากันเลยเนาะกบหน้าต้มใส่ผักกะแยงหน่อย
เอาทอนมา10 บาท
สักบาทนี่นาง
หอมแซ่บเลย
ทอนมา10 บาท
เออมาไล่เงินด้วยหน่อยจะมาไล่เงินน้ำข่อยเด้อ
นี่ยังล่ะ โอ้ผักกระแยง
ไข่เป็ด
ไก่เป็ดเหมือนเดิม ไก่ได้ไก่มา5 4ก็ได้4ตัวขายหมดแล้ว ไก่บ้าน4ตัวหมดแล้ว
เอ้าเจ้าได้ไก่มานำบ่มื้อนี้
ฮะ
ได้ไก่มานำ
แม่ได้ไก่มานำ3 4จันเลยดิ
ขายดีเนาะเบิดล่ะ
ลาทอดให้พ่อแน่10 บาทเออเอามาเพิ่นทาเอาอ้าว
โอ้ ไข่เป็ดถุงละ50 บาททั้งผีกับผัก ดังอ่างหญ้าหลายอย่างหลายแนวอยู่ดอก
อืม
แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้ออัน ผักบวบน้อย
แมน
กบน้อยก็มีกบนาบ่นี่
กบเอามาน้ำเพิ่นละคันได้ขายก็ได้ขายบ่ได้ขายก็เสียไว้กิน
โอ้แม่นล่ะเอ้าจั่งใดก็สิกินอยู่แล้ว ได้ขายเอากำไรน้อยก็เอาใช้หลายยายเอาท่านมา
จ้า
มาสู่เที่ยวเนาะยายแล้วก็โอ้ย
จ้าจ้ามานั่นละ
อืม
ตายค่าตลาดนัดนี่ละบึ้งคักแล้วล่ะ
โอ้ย <chuckles>
แต่ว่าตายค่าตลาดนี่ละเดี๋ยวว่าจะได้กับน้อง
โอ้ มีแต่แนวเป็นแต่อันอ่อมแท้เด้พู้นน่ะ
เออ
มักบวบอ่อมใส่กบน้อยก็แซ่บเดะล่ะเนาะ
บ่ให้เว้าของมัน
โอ้ยถูกกันเลยแหล้วเนาะ
ที่กันเลย
โอ้ แม่นโอ้ยคักเลย เว้าแนวแซ่บพี่น้องพู้นบักนาวก็ถุงบักเหลือเถิดเถิด10 บาทว่าซั่น บักนาวถุงบักใหญ่เลย
เว้าแนวแซ่บเว้าแนวแซ่บ
10 บาท มักพริกก็แดงเป็นตาหวานเนาะแต่ผั้นบ่หวาน
อาชีพเบิ่ง
โอ๊ยซิมเบิ่งว่าซั่น <chuckles> ซิมหยังบ่ให้ซิมให้ซิมบักพริก <chuckles> ไปตลาดใดว่าซิมเบิ่งโลดว่าคันบ่เชื่อว่าเผ็ดว่าซั่น โอ้บ่หวานดอก <chuckles> โอ้ยผักนางอ่างหญ้าเห็ดก็มีตัวนี้เนาะ ไป หน่อไม้หน่อมีโอ้บักนาวออกหลายเนาะช่วงนี้เนาะครับ อือ ไป ตลาดทางอื่นก็หลายคือกันบักนาว เลาะเบิ่งทางพี้ครับบ้ามันคือครึ้มฟ้าครึ้มฝนแท้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศดีบ่ร้อน ฝนบ่ตก ลำไย มื้อนี้มีหนังเค็มมั้ง มาโคนบักใหญ่เลยโคนละจักบาทละแม่แนวนี้
50 บาทจ้า
50 บาท ว้า เอาไปออมใส่หน่อไม้เอ้ยมันหยังก็ใส่หนังเนาะ
ลำไยถุงละ20
ลำไยถุงละ20มะกล้วยหวีละ
กล้วยหวีละ30หวีละ20
หวีละ30หวีละ20ผักขะแยงผัก
3 โล 100 3 ถุง 100
ผักขะแยงผักหยังโอ้หลายอยู่
จ้า
ไล่บ่ถ้วน
ตอนใหญ่แท้
เนาะ ปืนใหญ่ดีคัก
โอ้
แซ่บเด้อค่ะ
เท่าใดดังน่ะ
50จ้า
50
แห้งมันบ่มี
กดบักใหญ่เลย
นาอยู่บ่เฮ้ย โอ้ยมันจะ
อู้ ว่าแม่นบ่อันนั้นใหญ่เติบเนาะพุ่นน่ะ เป็นแผ่นดีคัก
เอามาแต่ทางใดพี่น้องทางใดทางคุณบ่ฮะ บ่
โอ้
ถึงมา4,000
หนังมาแต่ไหนเนาะค่ะ
โอ้พุ่น
50 บาท
แม่นอยู่พุ่นบักหลายเลย
มามัดใหญ่
มัดละ50 บาทเป็นแผ่นบักนั่นเลย
อันบ่ค่ะ
แล้วกันโจ
ผักกั้นจองกินกับพวกบนกะลาบว่าซั่น โอ้ยหาแนวกินก่อนเดี๋ยวมันสิเบิดก่อน
แม่น
<laughs> เอาเบิ่ง
พวกมันสิมาขาย บ่มีหยังขาย
ป่น
ดูกับข้าวก่อน มีอะไรมั่งเนาะ
โอ้ก็มีป่นคือเก่า
เอาลาบไก่คือกัน
เพิ่นขายก่อน แต่สิฝนมาห้ำบ่จับเจือเนาะ กับข้าวปิ้งโอ้ปลาทูอ้วน
สุดยอดปลาทู
ๆปลาทูอ้วนๆอิหยังเนี่ยครับแหนม
ส้มปิ้งแกะออกแล้วเอามาปิ้งบัดนี้
ส้มปิ้งว่าซั่น
แหนมหมู
โอ้แหนมหมูส้มปิ้ง
จะนี่นะ โอเคได้แล้วเอาเพิ่มก็ได้เอาโหลดยิบเอาโหลด
นะลองพี่ก่อนเพิ่นยังขายของเพิ่นอยู่ หา เบิ่งแนวทางพี่ก่อน ว่าสิซื้อกับข้าว คนกระลุ่มอยู่จักหน่อยก่อน
หมกปลากับหมกไก่ได้ตา
ว่า
หมกไก่ของขาดบอกด้วย หมกไก่ของ
โอ้
มามามามีกุ้งเด้อมื้อนี้เด้อ
มีกุ้ง
จากกุ้งกุ้งกุ้งบ่ได้คั่วกุ้งสด
กุ้งสด
แม่น
เออ
สด
เอาอันหนึง
กุ้งสดสด
บ่ได้กินนานเลย
เออ
คันเจ้าบ่มาข้อยก็บ่ได้กินก็บ่ได้ซื้อได้ซื้อแต่กับอันเพิ่นนี่ล่ะผู้เดียว
จ้ะ
เออเอาหนึ่งอัน
เอาหยังอีกวะ
บ่ว่างนี่ก่อนเด้อบ่ต้องเลือกเอาตัวใดก็ได้จับใส่ถุง
ปลาดุกหน่อยค่ะมึงยังบ่ตาย
อย่าให้มีปลาแค่นั้นล่ะ
เอาออก
เออ
ปลาดุกหน่อย
โอ้ยเนาะ
ไว้นี่เนาะ
แม่นอะ บ่มีหยังดอกว่างดีล่ะย่านหมู่ซื้อเบิดนี่ปลา
เออแม่น
เห็นบ่สู่เที่ยวเคยย่างบ่ไปนำเจ้าบาดลงมาก่อนเพราะว่าเบิด
ยังล่ะได้กุ้งอีกบ่
กุ้ง
กุ้งกุ้ง
เอาไปตำป่น ตำป่นใส่อิหยังที่ว่าซื้อมานั่นเป็นแข้งน้อยนะ
โอ้คุณแม่เราดอกกระเจียวก็มีเด้อมื้อนี้
ไปได้แมงแคงน้อยมาแต่ตลาดทางนอกพุ่น
กุ้งกบ ผักใส่นั่นเด้ผักอันนั้นเราก็มีหยังก็น้ำๆนั่นนะผักกาดหญ้าเนาะแม่เนาะ
กุ้ง ผักกะหญ้า
ผักกาดหญ้าบ่แม่นผักกาดปูได
อันนี้เด้โอ้อันนี้เห็ดเพาะก็ยังอยู่เนาะ โอ้ย บ่แม่น บ่แม่นว่าแต่เห็ดเพาะบ่แม่นมักหยังก่อนนี่ ลืมชื่อ <laughs> เอาบักคอบักคอโอ้
ว่าเหลือแค่นี้เห็นบ่หมู่บ้านสิเบิด
บักคอข้อยว่าแต่อันเห็ดเพาะบ่ได้ใส่แว่นก็แนวนี้ล่ะผู้เฒ่า บักแตงคืออันนั้น หน่วยงามหน่วยใหญ่แท้
ผักแพรวเนาะแม่เนาะ
ออนซอนแต่อันนั้นเพิ่นนี่แหละจะแม่นดุ
หอม
ขนาดอยู่ไกลยังไปตลอดไปหม้องใดก็พ้อกันเด้
เจ้าก็ยังไปแห่งไก่เจ้าก็ยังนำลงไป
เออบ่แม่น
<laughs> เจ้ายังไปไกลตัวนำ
แม่นเด้เนาะ <laughs> จั่งใดล่ะเนาะเฮาหาเงินกันบ่ไปมันก็บ่ได้เนาะ
ก็ยังนำไปพอเล่าคือเก่า แม่นครับเราไปทุกนัดไปพอกันทุกหม่องทุกบ้าน
เออไปทุกนัดพ้อกันทุกนัด
เออแม่เนาะ
อันยายเตะแล้วว่าเอาไปให้เราเนี่ยลอยหนึ่ง
น่าเจริญ หัวหน้าพ้อกันตลอด
มองขายขนม
เราก็ไปดูขนาด
อันมุกจังใดค่ะ
หอยหน่อย
มักพริกไทยบ่ นี่พริกไทยบ่
ไปเอามุกหนึ่งอันเอาไปให้ยายเตะเนี่ย
มันพริกไทยเด้อบักเมาบ่แม่นบ่
ห้อยบักเมาบ่ โอ้ย
นี่ร้อยหนึ่ง
ตาย มันสิได้ใส่แว่นก่อนซั่นเห็นบักเมาเป็นบักพริกไทยแล้วตอนนี้
อันยายเตะแล้วว่าเอาไปให้เราร้อยหนึ่ง มันหันเรามากินอยู่หันก็มูเสียวแซ่แล้วว่าเอาอีกแล้วว่ะ
มาเมาว่าซั่นโอ้
แล้วไปเอา
บักเมาป่าบ่แนวนี้
ตัวนี้ของข่อยดอก
มักยังครับเมาบ่
ไปยานเบิดไปได้เปล่ามา
บักเมาครับ
จะบอกให้เขาเอามาส่งให้แน่แล้วว่ะ แล้วกำลังกินอยู่
มาแล้วว่าซั่น มาแล้วมาแล้วแม่ค้า
จะเอาไปให้เราได้เด้อ
นึงหั่นจันก่อนว่าไปดำนาไปลกกามื้อนี้มาแล้ว
ปลาตัวซื้อปลามาบ่มีไผกินตัวแม่
มีแม่เป้ง แม่เป้งแมงจีซ้อนไข่มด ได้ยังป้า โอ้ <laughs> เออยำแม่เป้งเพราะเพิ่นได้ยำเล่น
เป็นเป่งคือกันค่ะ จะเอาไปให้เราเนี่ยเราถ่ายกินอยู่
เออ
เออแล้วเอาอีกร้อยหนึ่งแล้วว่ะ
อือฮึ
เอาหยังเนาะ กระเจียว10 บาทเด้อบ่ 10 บาท
งามเนาะ กระปูก็มี กระปูน้อยบ่น้อยแล้วใหญ่เติบ กระปูกระปูถุงละ20 บาท อันนี้ก็ ดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนๆบัก มัดละ10 บาท เอาไปลวกสตอ
สร้างพ่อแล้วเอาปรับโหลด
โอ้มื้อนี้มีปลาเนาะโซนนี้
แม่น โลละ 40 บาทนึงได้มื้อนี้
ปลามาหลาย ปลาหยัง40 บาท นี่บ่
ปลาบึกไงเนี่ยตัวละ100กว่าบาทนึง
ฮะ
ตัวบักไงเนี่ย
ปลาบึกใหญ่
แม่นครับ
อ๋อปลาใหญ่จะสิฝากแล้วไปบ่
โอ้ปลาบึกบ่นี่ ปลาบึกโอ้ยตัวบักใหญ่เลย
อันนี้140จ้ะ ไอ้ถ้าเอานี่เด้อแป๊บนึง
โอ้ยเฮียน้ำ
อือฮึ
ต้นถุงต้นถุง
มีถุงใส่บ่ล่ะ
ใส่กระสอบจ้ามาเขาสิมาใส่
นั่น
โลละ40 บาทจ้า นี่นั่งอยู่ไหนท่าใน
โอ้บักถั่วงามๆ
เออเออ
สาม
เออเออ
ลดได้บ่3 กรัม
คือกำใหญ่แต่กำละ20บ่นี่ ปะโถ
สามกำ
ปะโถ
ลดได้บ่
บักถั่วยาวๆงามๆ อุ้ยทั้งพี่ทั้งเขาทั้งพี่ก็คักคือกันบักลำไย ไปทางไหนก็คักเนาะบักลำไยตลาดใดโอ้ขนาดเลย
จ้าจ้า
โลละ20คือกันบ่ครับ
บ่ขายถือได้จ้า
ฮะ
โลละ15
15โอ้ยทั้งประตูโขงทั้งพี่ละทั้งโรงเรียนเขาพ่อโลละ15 บาท
3 โล 40จ้า
3 โล 40โอ้ยคักขนาด
โอ้ พอพยาบาลผู้ละนักล่าปลาก็ยังซื้อไว้แล้วอะจะซื้อจักโล
หน่อไม้ ขะแยง เพิ่นแกงมาตื่มตัวเฮ็ดก็แกงมาโอ้ยซื้อกินโลดก็ได้เลย บ่ต้องไปแกงเพิ่นแกงมาเรียบร้อยพุ่นน่ะปลาบึกตัวบักใหญ่ปะโถ ปลาโถ ปลา มาทางพี่กับผักสตอ ไปพาเลาะมาเบิ่งทางพี่ครับพี่น้อง อันนี้เฮามาเช้าหรือเฮามาจั่งใดมันคือคนบ่ทันมาทันหยังหลายปานใด คือคนบ่มาบ่มื้อนี้ คือจั่งสวยล่ะคือเช้าบ่
ไม่สวยจริง
โอ้ยคนล่ะบ่ทันมาทันหยังเนาะ ว่าขนมข้าวต้ม
น้องไผ่ก่อนนะแม่ป้าว่าป่าบ่เย็น
บ่บอกนะแม่ป้าบอกเพิ่นบอกว่าน้องชายเพิ่นบ่ปาก
ขนมข้าวต้มว้าว ถั่วแปะ ขนมมัน ตั้งพี่จังขนมจีนน้ำยา ทั้งพี่กับปลา มันคือเงียบๆมื้อนี้เฮ้อ จันก่อนก็บ่ปานใดมาจันนี่ก็แฮงคักกว่าจันก่อนอีกตอนนี้ คนบ่ค่อยไปค่อยมาจั่งใดดำนาบ่พี่น้อง
ดำหน้าค่ะ
คันบ่ดำนาก็ฟ้าวเข้าป่าหาเห็ดบ่หาเห็ดขายเด้
กำลังออกเข้าป่าหา
พู้นน่ะ มาจั่งใดก็แวะมาซอยอุดหนุนกันแหน่แม่ค้านั่งขายนี่ล่ะ มื้อนี้ก็ปลามีเอาไปทอด ปลาผักอิหยังนี่ ผักขามีทั้งสองขาเด้อทั้งขายาทั้งขาหอมขาอันนี้คิ้ว ขายาตะไคร้ ไก่บ้าน เป็นตัว180 บาทครับมาอุดหนุนนั่นคือครับแม่ค้ากำลังนั่งขายอยู่ บรรยากาศก็จั่งใดบุล่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตลาดนัดเช้าวันจันทร์ทุกวันจันทร์ตลาดนัดไทยลาวอำเภอเขมราฐ อันนี้ลำไยอีดอโลละ20 บาท ทุเรียน โอ้มาเที่ยวนี้ออกดอกมีแต่ดอกบักใหญ่เนาะ เห็ดฟางว่าซั่น เนี่ยเพิ่นนี่ขายเบิดก่อนอีปลาแหละ <laughs> แต่ว่าได้เห็ดอันหยังกว่า ได้เห็ดป่ามาแล้วก็เลยอันบ่ได้อันนั้น ไปร้านดอกจานไปซื้อมาไว้หยังก็เห็ดละโงก
เห็ดละโงกขึ้นมาแล้ว
ว่าสิถาวันจันทร์ก็เลยอดใจบ่ได้ไปมื้อก่อนมื้อวานนี่วะ เอามา <laughs> โอ้มาก็บ่ทันคือเก่าแหละเพิ่นขายเบิดก่อนแต่ว่าเพิ่นเจ้านี่เพิ่นมาข้างกันก็ยังมีอยู่ดอกบักใหญ่งามๆเลยครับ อันนี้โลจักบาทโลละ 100คือกันเนาะ แต่ของเราดอกใหญ่เลยพี่น้อง ปะโธ่เลยเถิดงามๆพุ่นน่ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆงามๆเลยเจ้าของฟาร์มมาเอง เจ้าของฟาร์มมาเองอันนี้เพิ่นก็เจ้าของฟาร์มมาเองแต่ว่าของเพิ่นเบิดก่อนนี่ป่าแหละ <laughs> เพิ่นขายดี โอ้บ่ทันหลายเนาะ ครับกำลังออกใหม่ โอ้ <laughs> ครับ อันนี้ย้ายกันนี่ละขายของแซ่บผู้เฒ่า ขายของเจ้าของมัก ขายหมูกินทำโอ้โหจักหมากจักผู้หมากโอ้ยมันครบเลยตัวนี้หมากผู้อิหยังก่อนนี่แกนคูนปูนครบเลยมาหมองนี่ ป๊าดพุ่นน่ะ ของแซ่บผู้เฒ่าว่าซั่น อันนี้ไข่หงส์ ถุงละ20 บาท
บ่ได้กินน้ำจักดอก
อาหารแห้งปลาแห้งปลาหัวขาดปลาหวาน เอา
แดงกระเท้าด้วยครับแดงนี่เด้อ
เอาให้เราแม่แลกให้เราแม่
โอ้คือแปลนเอิดเติดแท้ทางนี้แห้งแปลนพี่น้องเอ้ย วันจันทร์มื้อนี้คือเป็นจั่งซี้ พี่น้องกำลังอยู่ในป่าเห็ดบ่มาเลาะตลาด ผู้หาเห็ดก็หาผู้ดำนาก็ดำนาเด้อตลาดก็จงวงตอนนี้ มีแต่แม่ค้านั่งแนมกันอยู่ คนก็ย่างบ่ปานใด หน่อไม้หน่อไม้สดหน่อไม้ต้มหน่อไม้เสียนมีเบิด มียานาง ผักขะแยงพร้อมไปแกงใส่กันเลยโอ้หน่อไม้เอ้ยบ่แม่น มะแตงแตงกิ่งแตงช้าง แตงโมก็มีหน่อย หมากทุเรียนก็มี
ธิดาด้วยค่ะ
หมากธิดา
ฝรั่งไร้เมล็ด
เออหมากธิดาหมากฝรั่ง ไร้เมล็ด
กบกับตำโนเมโตมาเด้อ
มามื้อนี้มีหมากลำไยตอนนี้ โลละ20 บาทเพิ่นติดป้ายไว้เลย3 โล 50ไปหม้องใดก็มีแต่หมากลำไย3 โล 50พันอีดออยู่
พันอีดอจ้ะ
พันอีดอเออของเพิ่นนี่หน่วยใหญ่ดี นี่ทางขึ้นทั้งเมนนี่ครับประตูเมนทั้ง
เนื้อหลายจ้ะเนื้อหลายน้อยเนื้อหลาย
น้อยเนื้อหลายพันอีดอ ลังมองกับพันอีดออยู่หั่น หน่วยบ่ใหญ่แต่ของเพิ่นนี่หน่วยใหญ่อยู่ ลำไยว่าซั่น มื้อนี้ตั้งแผงหน่อย ปิ้งไก่ไก่ปิ้งแจ่ว หน่อไม้ต้มโอ้ยขอทาเด้เนาะ แจ่วจ้ำหน่อไม้กับหน่อไม้ต้มนี่ เออคักๆๆปล่อยปลาซุปปีน้ำท่วมแม่นสิปล่อยลงห้วยบ่
ผู้ใดอยากกินหัวอาหารอย่าหนีเด้อ
โอ้
แต่น้ำท่วมก็อย่าไปเด้อ
เออแม่น
ไปหากินเองเด้อเนาะ
คือเก่านั่นล่ะมันเห็นปลาธรรมชาติปลาผู้สามันก็น้ำปันคือเก่าเจ้ามันบ่ได้อยู่
อันนี้อยู่ใดมาอัดอยู่ใดพี่กายนี่ยังอยู่แห่งท่วมจนขุดตัว
อุ้ยแม่นๆแบบอันหน้าวัดพระปากแซงอะเนาะ
อยู่ใด
อยู่แม่นความเพิ่นเคยกินอยู่หั่น
แม่น
นั่นเพิ่นก็ไปอยู่เพิ่นก็ลบมาคือเก่า
ฝ้าวเก็บมาขายก่อนเดี๋ยวจังหน่อยน้ำท่วมเลย
ห่วยบ่ได้
มันใกล้แล้วบ่ครับตอนนี้กำลังคิดขึ้นมาแน่
จักหน่อยน้ำท่วมบ่ได้หยังเลยนี่พี่กายมิดอิ่มสิบจนตอน
กายเดี๋ยวมุดน้ำเอาแล้วบางคนขี้ขวดขี้ไข่กล้วยก็จนตายเบิดปีนี้บ่ยั่งเลย
บ่ได้ย่างบ่ได้
จังหวะเนี้ยเห็นก็จะเป็นแยงเลี้ยงปลาอยู่ในหันบ่มันจะไปเบิด
พากันว่าอยู่แม่นเราเลี้ยงปลาปล่อยบ่คิดว่าจังได๋ก็ไปน้ำน้ำ
ปล่อยบอกอยู่
น้ำมันท่วมเกือบทุกปี
อย่าไปเด้อขันอยากหัวอาหาร
โอ้
คันออกไปนี่ได้หากินเองได้แล้วว่ะ
แม่น
เออแล้ว
อยู่ในนี่นี่ยังมีแนวให้กิน
แล้วแล้วแล้วแต่เพิ่น
เออ
แล้วอะ
แล้วแต่เพิ่น
อยู่นี่ยังได้กินหัวอาหาร
ปีกายน้ำท่วมสวนเรา
ออกไปแล้วอดเด้เจ้า
ปีนี้จักแนวใดรอลุ้นจักหน่อยอีกจักเดือนสองเดือนนี่
บ่ ดำหัวหน้าปีนี่อ่านบ่ดำ
จังว่าผมว่ามันคือเป็นน้ำหมดเลยเนาะ
โอ้ยดำมันก็บ่ได้ก็ดำแต่น้ำท่วมก็บ่ได้หยัง
บ่ดำเลยเลยเพชรเป็นสาซ้ำ
เฮ็ดเป็นน้องสาเลยเนาะ
โอ้
เอาผักไผ่นี่ไปปลูก
อืมเออผักปลูกผักน้ำผักบัว
พวกที่มันอยู่กับ
แม่นผักไผ่แล้วก็ผักบุ้ง
ผักอิหยังนี่บ่อิหยังก็ผักบุ้งบ่แม่นผักบัว
กายน้ำท่วมเรา
เออ
เออปลูกผักน้ำขาย
เบิด ปีนี้เราก็เลยเฮ็ดเป็น
นี่แหละนี่ซุ่มสวนของสวน10
เออ
บาทนี่บ่ได้แพง
เออ เออ
ขายอยู่
<laughs> อาๆ โอ้มื้อนี้อั่นงามเนาะ
ถามดูมันหักขายพอดี
เออ ผักกระเจียวเขียวแดงอ่อนๆลวกกินกับป่นเนาะโอ้มื้อนี้อ้ออันนี้เจ้าก็ปลูกบ่มีบ่นี่ ปัดโธ่เพิ่นปลูกคุแนวเด้อ
พ่อใหญ่อันนั้นเรามาฝากขาย
บ่คิดว่าแต่ของเจ้าของ
ครับ
โอ้ย
งาม
ผักกระเจียวเขียวแดงอ่อนๆว่าซั่นเอาไปกินกับป่น
แม่หันมาดูยิ้มงามๆ
เออ
เพิ่นได้ซื้อปลาอีหยังเนี่ยจากไอ้เขาขายอยู่หั่นโลนึง
ปลา ปลาอีหยังนี่
ปลาอีหยังอะไรปลาจุบปลาสวายปลาถ้วยปลาอีหยังอะไรปลาอีหยังเอออีหยังก็ไปเอา